อุ้ยลูกค้าผู้หญิงมา สวัสดีค่ะคุณป้า หน้าสวยเหมือนหนูสมัยสาวๆ เอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> เชิญค่ะคุณป้าโอ้ยมองหน้าทำไมล่ะคุณป้า หนูไปทำอะไรให้หรือเปล่าคะ เออเธอเป็นพนักงานใหม่สินะ มิโยซันรู้จักกับเธอด้วยล่ะ ฉันไม่ชอบเธอ อ้าวอีป้า ฉันขอโทษนะ เธอไม่ใช่คนไม่ดีหรอก มีคนที่หน้าตาคล้ายๆเราหรอ คิดเหมือนกันไหมมิโยซัน เธอเป็นผู้หญิงที่เพิ่งหายตัวไป ฮะ ฉันไม่คิดว่าพวกเขาเหมือนกันนะ เออ อีป้าในปากไม่ดีเลยนะ แก เข้าใจป้าจับตบสักทีดีไหม ฉันก็ไม่ชอบคนนี้ดี เออ มึงไม่ต้องพูดเยอะก็ได้ค่ะ กูรู้แล้วมึงไม่ชอบหน้ากู เพราะว่ากูสวยกับมึงสินะ <laughs> จะสังเกตว่าแอดไม่เข้าห้องผู้หญิงว้าย อ้าย <laughs> ตกใจหมดแล้วนึกว่าจะโดนข่มขืนในห้องซาวน่า <laughs> แปลกใหม่ดี <laughs> ใจเย็นนะ ว่าไงคะคุณผู้หญิง ต้องการ towel กับ body wash นะคะ คุณมาจากที่ไหน Can't answer ตอบไม่ได้งั้นเหรอ ใช่ค่ะฉันเป็นใบ้ <laughs> ช่างเป็นเด็กที่หยาบคาย โอ้โห คุณปล่อยผู้หญิงสกปรกคนนั้นเข้ามาได้ยังไง ฮะ ทำไมอะมันน่ารังเกียจที่จะหายใจอากาศเดียวกัน โอ้โห หรือแม้กระทั่งอาบน้ำในอ่างอาบน้ำเดียวกัน พระเจ้าผู้ดี โอ้โห มีผู้ดีมาที่นี่ โอ้ยลูกค้าเยอะมากเลยวันเนี้ย อย่างนี้แหละ พอมีคนหน้าตาดีมาว้ายอ้าย what อะไรอะตกใจมาก <laughs> ของกระเด็น อ้าเหี้ย เฮ้ย เออ ขาออกเราไม่เห็นเด็กอ่ะ มันตายหาที่นี่เหรอ มีวิญญาณอยู่ในห้องอาบน้ำ ปากเหรอนะโอ้เฮ้ย แม่ของเธอไปแล้วน่ะ แม่ของผมเหรอ I don't have a mom ผมไม่มีแม่ เอาไอ้นี่ มึงไม่มีแม่แล้วมึงเกิดมายังไงคะ อ๋อ กดรัวๆอาบน้ำ อ๋อ ขัดหอย อ้า อ้าผู้ชาย อ้า ผู้ชายโป๊อ้า <laughs> ไม่นะ